เราเริ่มต้นกันที่ช่วงค่ำของเมื่อคืนที่ผ่านมาครับประสงค์นิกรร่วมถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าขออภัยครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มเงินผ่านพุ่มทองและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและร่วมร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทย ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณหอประชุมศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวานพางพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการจัดพิธีครั้งนี้ข้าราชการต่างร่วมกันใส่ชุดปกติขาวในขณะที่พ่อค้าประชาชนต่างร่วมใจกันสวมเสื้อสีฟ้าเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อแม่ของแผ่นดินของชาวไทย ซึ่งจังหวัดตราดจัดพิธีนี้ขึ้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราด ส่วนที่จังหวัดสระแก้วที่หน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วร่วมถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทยทั้งประเทศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์และความอุดมสมบูรณ์แก่ประเทศชาติตลอดมา นายอัมพลอังคภากรกูลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคมพร้อมกล่าวอาศิรวาทสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมนำผู้เข้าร่วมพิธีร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทย ที่โรงเรียนชนกัญญานุกูลนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มเงินพุ่มทองและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และที่จังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรีไตรตีลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความขออภัยครับถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลกล่าวอาศิรวาทถวายราชสดุดี และนำถวายพระพรชัยมงคล นำกล่าวทรงพระเจริญสามครั้งเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้